เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเกิดคดีอาชญากรรมขึ้นมาเนี่ย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของกระบวนการยุติธรรม มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่การเข้าจับกลุ่มนะครับ แต่เป็นเอกสารแค่แผ่นเดียวที่มีพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเอกสารที่เรียกว่า บันทึก ซึ่งถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ในทุกคดีอาญาของไทยเลยครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพตรงกันนะ ลองนึกตามกันง่าย ๆ เลย สมมุติว่ามีเหตุการณ์ร้ายๆ เกิดขึ้น ขั้นตอนแรกสุดจริง ๆ ในทางกฎหมาย มันควรจะเป็นอะไร คำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย เพราะคำตอบของมันเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเลยว่า กลไกของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มทำงานได้ยังไง พอพูดถึงจุดเริ่มต้นคดี หลายคนอาจจะนึกถึงภาพตำรวจบุกเข้าจับกุม หรือว่าทีมนักสืบลงพื้นที่หาหลักฐาน ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเนี่ยมันเรียบง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการสร้างเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งขึ้นมาก่อนเลย และเอกสารที่ว่านั่นก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าบันทึกนี่แหละครับ ชื่ออาจจะฟังดูธรรมดานะครับ แต่บอกเลยว่าความสำคัญของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าบันทึกเนี่ยมันคืออะไรกันแย่ ตามนิยามเป๊ะๆเลยนะครับ บันทึกก็คือเอกสารอะไรก็ได้ ที่เจ้าหน้าที่รัฐจดไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสอบสวนคดีอาญา อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันเหมือนเป็นเสาเข็มต้นแรกของการสร้างบ้านเลยครับ ถ้าไม่มีบันทึกฉบับนี้การสอบสวนอย่างเป็นทางการก็ยังไม่เริ่มนั่นเอง พอรู้ว่ามันเป็นรากฐานที่สำคัญขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วข้อมูลอะไรล่ะ ที่จะถูกเอามาใส่ไว้ในเอกสารฉบับแรกสุดนี้ แล้วข้อมูลพวกนี้มันมาจากไหนได้บ้าง ข้อมูลที่จะนำไปสู่การทำบันทึกเนี่ยหลักๆ แล้วมีอยู่สองทางครับ ทางแรกเรียกว่าคำร้องทุกข์ พูดง่าย ๆ ก็คือตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเดินทางมาแจ้งความด้วยตัวเองเลย ส่วนทางที่สองคือคำกล่าวโทษ อันนี้อาจจะมาจากใครก็ได้ครับ เป็นพลเมืองดีที่ไปเห็นเหตุการณ์ หรือใครก็ตามที่รู้เรื่องแล้วมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ โอเคครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าข้อมูลในบันทึกมาจากไหนได้บ้าง แต่มีอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วใครล่ะ ที่มีอำนาจจดปากกาเขียนบันทึกที่สำคัญขนาดนี้ขึ้นมาได้ เรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า มีแค่เจ้าหน้าที่บางตำแหน่งเท่านั้นที่มีอำนาจนี้ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการมันถูกต้องและเป็นทางการจริง ๆ ครับ สำหรับผู้มีอำนาจตามกฎหมายนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มหลักๆ ด้วยกัน กลุ่มแรกคือพนักงานฝ่ายปกครอง อย่างเช่นนายอำเภอ หรือปลัดอำเภอ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าบันทึกคืออะไร ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ทีนี้แหละเราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจของเรื่องกันเลย ว่าทำไมเอกสารแผ่นแรกสุดนี้ มันถึงมีความสำคัญมากๆ ในฐานะหลักฐานชิ้นแรกของคดี หน้าที่หลักๆ ของมันเลยนะครับ คือการเปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ และเป็นทางการ บันทึกเนี่ยแหละครับ คือตัวที่ทำให้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นทั้งหมด ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็นฐานที่มั่นคงมากๆ ให้กับการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดที่จะตามมาหลังจากนี้ แล้วพอเราย้อนกลับมาดูตัวบทกฎหมายแบบเต็มๆอีกทีนะครับ มันน่าสนใจมากเลย หลังจากที่เราค่อยๆทำความเข้าใจองค์ประกอบของมันทีละส่วนๆเนี่ย จากประโยคที่ตอนแรกอาจจะดูซับซ้อน ตอนนี้มันกลับกลายเป็นข้อความที่ เออ ชัดเจนและตรงไปตรงมามากๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะ บันทึกเนี่ยมันเป็นมากกว่ากระดาษแผ่นหนึ่งครับ มันคือจุดสตาร์ทของคดีเลย เป็นหลักฐานชิ้นแรกสุด เป็นเหมือนหลักประกันว่าทุกอย่างหลังจากนี้ จะต้องทำไปตามข้อมูลที่บันทึกไว้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันความโปร่งใสของกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ก้าวแรกเลยทีเดียว สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่นๆนะครับว่า เอกสารแค่แผ่นเดียวที่เริ่มต้นจากการบันทึกข้อมูลดูเหมือนจะง่ายๆเนี่ย มันกลับมีพลังมหาศาลขนาดที่กำหนดทิศทางของทั้งคดีได้ยังไง และนี่ก็คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับว่า ความยุติธรรม และความโปร่งใสเนี่ยมันเริ่มต้นได้จากจุดที่เล็กที่สุดจริง ๆ ซึ่งนั่นก็คือการบันทึกนี่แหละครับ